วันนี้ช่องคิดแคทการ์ตูนแมวของเราเปิดสมัครสมาชิกเพื่อให้เพื่อนๆได้ support ช่องของเรากันแล้วนะครับ สามารถกดสมัครเพื่อสนับสนุนพวกเรา โดยเริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาท อย่ารอช้ากดสมัครสมาชิกกันเข้ามาเลย ลิงก์สมัครอยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วครับ
เย้ มาสนุกกับคิดแคทกันดีกว่าเพื่อนๆ
ยักษาในป่าแห่งรัก ในอดีตเมื่อนานมาแล้วที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่แถบภูเขาของญี่ปุ่น มีนายพรานหนุ่มอยู่คนหนึ่งที่มีอาชีพล่าสัตว์เพื่อเอาเนื้อมาขาย เขานั้นมีชื่อว่าโอคุ เป็นเด็กกำพร้าที่ได้รับความช่วยเหลือจุนเจือจากเหล่าชาวบ้านในหมู่บ้าน ในช่วงเวลานั้นโอคุมีอายุ 22 ปีแล้ว เนื่องจากที่โอคุเป็นศิษย์เอกของจอมพรานผู้ยิ่งใหญ่ของหมู่บ้านแห่งนี้ที่ได้เสียชีวิตไปแล้ว จึงทำให้เขาได้ร่ำเรียนวิชาการล่าสัตว์มาจนชำนาญและเป็นผู้สืบทอดของจอมพรานผู้ยิ่งใหญ่ ในการเข้าป่าล่าสัตว์แต่ละครั้งโอคุไม่เคยพลาดแม้แต่ครั้งเดียว เขานั้นมักจะได้กวางติดไม้ติดมือออกมาจากป่าอยู่เสมอซึ่งหลังจากที่เขาแล่เนื้อเพื่อแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในหมู่บ้าน โอคุก็จะนำเนื้อส่วนที่เหลือออกไปขายในตลาดของเมือง ในวันนี้โอคุก็ได้เตรียมตัวเพื่อที่จะออกไปล่าสัตว์ในป่า เขานั้นได้แผนที่ป่าผืนใหม่ในการล่าสัตว์มา เขาจึงอยากที่จะไปลองล่าสัตว์ที่บริเวณนั้นดู หลังจากที่โอคุได้เดินทางไปในป่าพร้อมกับธนูคู่ใจของเขา เขาก็ได้ใช้ธนูนั้นยิงกวางที่มีขนาดพอเหมาะ ซึ่งก็ได้กวางมาตัวหนึ่ง เขาได้แบกมันขึ้นมาบนบ่าและกำลังจะเดินทางออกมาจากป่า แต่ด้วยที่ว่าโอคุนั้นไม่คุ้นชินกับป่าแถบนี้มากนัก จึงทำให้เขาเดินหลงทางอยู่ในป่า เวลาได้ล่วงเลยไปจนไปถึงช่วงค่ำ โอคุจึงได้จำใจก่อกองไฟและแล่เนื้อกวางย่างกินเพื่อประทังความหิว แต่เหมือนว่ากลิ่นเนื้อย่างของโอคุ มันได้ล่องลอยไปยั่วอารมณ์ของเหล่าสัตว์บริเวณนั้น ซึ่งเมื่อสัตว์ได้กลิ่นนี้พวกมันก็เกิดหิวขึ้นมา ในทันใดนั้นเสียงของสิ่งมีชีวิตบางอย่างก็ได้เดินมา เสียงของมันลุยดงไม้ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ โอคุได้แต่เฝ้ามองอย่างใจจดจ่อด้วยความหวาดหวั่นในใจ มือของเขาไม่ห่างจากคันธนูและก็ศร ร่างของมันค่อยๆโผล่ออกมาจากป่า ซึ่งมันก็ทำให้โอคุถึงกับตาเบิกโพลงเพราะลำตัวขนาดใหญ่มหึมา สูงราวๆ2 เมตร มีขนดำปกคลุมไปทั่วทั้งตัว มันกูร้องออกมาเสียงดัง มันคือหมีดำซึ่งเป็นหมียักษ์กินคน มันมักจะออกล่ากินคนในป่าแถบนี้ มันพุ่งตัวเข้ามาหมายจะเล่นงานโอคุด้วยความเดือดดาลสุดขีด โอคุรู้ตัวดีว่าในจังหวะนี้นั้น เขาหยิบธนูขึ้นมา และง้างคันศรยิงไปไม่ทันแน่ๆ โอคุคิดว่าในตอนนี้ เขาน่าจะไม่รอดแน่แล้ว แต่ในทันใดนั้นเองร่างของใครคนหนึ่งก็โผล่ออกมาจากดงไม้ และเข้ามาขวางหมีดำตัวนั้นเอาไว้ ร่างของชายผู้นี้นั้นใหญ่โตกว่าหมีดำ ชายร่างยักษ์ผู้นี้เล่นงานหมีดำจนมันล่าถอยออกไป และก็วิ่งหายเข้าไปในป่า หลังจากที่หมีดำได้หนีไปแล้ว ชายร่างยักษ์คนนั้นก็ได้หันหน้ามาหาโอคุ ทำให้โอคุได้เห็นใบหน้าของชายผู้นี้อย่างชัดเจน นอกจากร่างที่สูงใหญ่ราวๆ3 เมตร เขานั้นยังมีผมที่ยาวมาก และก็มีใบหน้าหล่อเหลา และก็มีเขาที่ส่วนบนหน้าผากสองข้าง ลักษณะของชายผู้นี้ที่ได้เห็นนั้น นี่คือสิ่งมีชีวิตในตำนานตามความเชื่อของชาวบ้านที่ถูกขนานนามว่ายักษ์ ยักษ์หนุ่มหล่อได้เดินเข้ามาหาโอคุด้วยท่าทางขึงขัง ซึ่งโอคุได้แต่คิดในใจว่าหนีหมีปะยักษ์แท้ๆ ในตอนนี้เขาจะรอดหรือไม่รอดกันแน่ ในช่วงเวลานี้ โอคุได้แต่หวาดหวั่นอยู่ในใจ ยักษ์หนุ่มเดินเข้ามาหยุดตรงหน้าของโอคุก่อนที่จะยิ้มออกมา และเอ่ยปากพูดกับโอคุ ไม่เป็นไรแล้วนะเจ้ามนุษย์ ข้าไล่หมีเถื่อนตัวนั้นไปแล้ว เจ้าสบายใจได้เลย โอคุได้แต่ตกตะลึงจนพูดไม่ออก ในตอนนั้นเอง ยักษ์หนุ่มก็ทำจมูกฟุดฟิตก่อนที่เขานั้นจะทำท่ามองหาอะไรบางอย่าง และยักษ์หนุ่มก็ได้มองไปเห็นเนื้อกวางที่โอคุได้ย่างเอาไว้ก่อนหน้านั้น ยักษ์หนุ่มจึงได้พูดขึ้นมาด้วยท่าทางที่ตื่นเต้น โอ้ เนื้อย่างของเจ้านี่ มันช่างหอมน่ากินจริงๆเลยนะ แบ่งให้ข้าสักคำสองคำจะได้ไหมล่ะ โอคุหันไปมองที่เนื้อย่าง ก่อนที่เขาจะหันกลับไปมองที่ยักษ์หนุ่ม เขายิ้มให้กับยักษ์หนุ่ม และเขาก็ได้ชวนยักษ์หนุ่มให้ร่วมกินเนื้อกวางย่างด้วยกัน ได้สิท่าน ยังไงท่านก็เป็นผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตข้าเอาไว้จากหมีดำสุดป่าเถื่อนตัวนั้น เชิญท่านน่ะนั่งข้างกองไฟได้เลย ข้าจะตัดเนื้อให้ท่านเอง ทั้งคู่ได้นั่งลงข้างกองไฟ โอคุได้ตัดเนื้อกวางชิ้นใหญ่ให้กับเจ้ายักษ์ ซึ่งเขานั้นก็รับมากินอย่างอร็ดอร่อย ยักษ์หนุ่มได้หยิบน้ำเต้าออกมา ซึ่งก็มีลักษณะเป็นโถที่บรรจุของเหลวอยู่ข้างใน นี่ก็คือสุราหมักที่ยักษ์หนุ่มนั้นได้หมักเอาไว้ดื่มเอง ยักษ์หนุ่มได้ยกน้ำเต้าขึ้นมากระดก ก่อนที่เขาจะยื่นน้ำเต้านั้นให้กับโอคุ ซึ่งโอคุก็ใช้มือทั้งสองข้างของเขารับเอาไว้ ซึ่งน้ำเต้านั้นมีขนาดใหญ่มาก ยักษ์หนุ่มได้พูดกับโอคุอีกครั้ง เอาไปสิ ดื่มคู่กับเนื้อเนี่ย อร่อยกว่าเป็น10 เท่าเลยนะ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ผลัดกันดื่มเหล้าเคล้ากับเนื้อย่าง และร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนานและครื้นเครงจนทั้งสองนั้นเริ่มที่จะเมาไม้ได้ที่ โอคุและยักษ์หนุ่ม เริ่มมีอารมณ์ที่เปลี่ยวและก็คึกคักขึ้นมา จนทั้งคู่นั้นเริ่มที่จะชูชัน ทั้งคู่จึงได้โผล่เข้าหากันด้วยความกระหายเหมือนกับคนที่ของขาดมานาน และพวกเขาก็ต้องการที่จะเติมเต็มสิ่งที่มันร้นปีออกมานี้ ทั้งคู่ได้กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอย่างเมามัน แม้ขนาดร่างกายของทั้งคู่นั้นจะต่างกันเป็นอย่างมาก ยักษ์หนุ่มได้มอบความอบอุ่นสู่ร่างกายของโอคุ ซึ่งเขานั้นก็ร้องออกมาเสียงหลงและสั่นสะท้านไปทั้งตัวของเขา ยักษ์หนุ่มได้เคลื่อนไหวร่างกายโยกย้ายเอวของเขาแบบชนิดที่สั่นระรัวและกระชั้น ทั้งคู่รู้สึกได้ถึงความสุขที่มันเอ่อล้นออกมา นี่เป็นสัมผัสที่แตกต่างที่คนอย่างโอคุนั้นไม่เคยจะได้สัมผัสจากมนุษย์คนไหนมาก่อน เขาจึงได้เติมเต็มกับยักษ์หนุ่มผู้นี้อย่างเต็มที่ ทั้งคู่มอบสารแห่งความอบอุ่นสู่ร่างกายของกัน จนเวลานั้นผ่านพ้นไป โอคุได้มารู้สึกตัวอีกที ซึ่งตอนนี้นั้นก็เป็นช่วงเช้าแล้ว เขาพยายามที่จะมองหายักษ์หนุ่มตนนั้น ซึ่งได้เจอเมื่อคืน แต่มันก็ไร้ซึ่งวี่แวว โอคุพยายามที่จะรวบรวมสติและคิดได้ว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนั้น อาจจะเป็นเพราะเขาหลับฝันไปก็ได้ แต่เมื่อโอคุได้เหลือบมองไปเห็นข้างกองไฟ สายตาของเขาก็ได้ไปสะดุดเข้ากับโถน้ำเต้าที่ใส่สุราวางเอาไว้ข้างๆกองไฟนั้น โอคุจึงรู้ได้ทันทีว่าเรื่องเมื่อคืนนั้นที่เขาได้พบเจอมันไม่ใช่ความฝันอย่างที่เขาคิด โอคุได้แต่ยิ้มออกมาอย่างไม่รู้ตัว ก่อนที่เขาจะเริ่มเก็บสัมภาระและน้ำเต้านั้น เขาได้เดินทางออกจากป่าและกลับไปสู่หมู่บ้าน หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้ผ่านไปเนิ่นนาน โอคุได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เขาได้พบเจอ ให้กับเหล่าลูกหลานของเขาได้รับฟัง ในช่วงที่เขาแก่ชรามากและใกล้จะหมดลมหายใจ ในช่วงเวลานั้น โอคุเขาได้แต่พร่ำเพรื่ออยู่เสมอ ว่าเขานั้นใกล้จะได้ไปพบกับยักษ์หนุ่มที่จะมารับตัวเขาไปอยู่ด้วยภายในป่าใหญ่ ซึ่งเรื่องที่เขาพูดมานี้ ลูกๆหลานๆของเขาก็ไม่ได้เชื่อเลยแม้แต่นิดเดียว สามารถกดสมัครเพื่อสนับสนุนพวกเรา โดยเริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาท อย่ารอช้า กดสมัครสมาชิกกันเข้ามาเลย ลิงก์สมัครอยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วครับ
เย้ มาสนุกกับคิดแคทกันดีกว่าเพื่อนๆ